สวัสดีค่ะ ที่นี่วังอาค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ 19 มีนาคม 2568 ค่ะ เวลา 7 นาฬิกาค่ะ
กุ้งเล็ก
มีพบกุ้งเล็กนะคะ กุ้งใหม่ที่ปล่อยไว้ กุ้ง 1 เดือน 10 วันนะคะ
มันจะปุน
แมงกะพรุนอยู่นะคะ
ไม่มีกุ้งก็ทิ้งไว้ในนี้
กุ้งอายุ 1 เดือนกับ 10 วันนะคะ
มาแล้ว ไปดูตรงนู้น อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว
กุ้งดำนะคะ ตัวใสดีมากเลยค่ะ
เนี่ยตัวนี้แหละ
นี่ไซส์ใหญ่ดีนะคะ
ใช้เดือนจริงๆ
1 เดือน
10 วัน
10 วัน ที่ 2 นะคะ
มีวุ้นเนี่ย
นี่คือการเช็คกุ้งทุก 10 วันนะคะ มีหวีวุ้นเล็กน้อยค่ะ แมงกะพรุนลดลงนะคะ ได้ยินแต่เสียงดีดนะคะ
เดี๋ยวให้รถขึ้นไปข้างบนนี้อ๋อดูเลยก็ได้มั้ย
กุ้งที่ดักได้วันนี้นะคะ 1 เดือน 10 วันค่ะ
โฟกัสที่มืออย่างเดียว นี่ก็ขนาดไซส์เนี่ย
ค่ะ ไซส์ฝ่ามือพอดีเลยนะคะ
แต่แข็งแรงนะสีไม่เหมือนของรถนะ
สีใสค่ะ ไม่เหมือนวังป่าค่ะ
เนาะ
สรุปนะคะ ไม่มีกุ้งใหญ่นะคะ มีแต่กุ้งใหม่ มีแต่กุ้งเล็กนะคะ ชุดที่ 3 นะคะ ชุดที่ 3 ค่ะ มีไซส์ใหญ่ เหมือนเมื่อกี้อีก 4-5 ตัวนะคะ กุ้งใหม่ค่ะ อายุ 1 เดือน 10 วันค่ะ ชุดที่ 4 นะคะ เก็บกุ้งได้ค่ะ แต่ไกลมาก ชุดที่ 4 ค่ะ ไกลจนมองไม่เห็นนะคะ เห็นแมงกะพรุนค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ครบ 4 ชุดค่ะ ไม่พบกุ้งใหญ่ ไม่พบกุ้งเก่านะคะ ระดับน้ำวังอานะคะ อยู่ที่ 2 บล็อกค่ะ วันนี้ขึ้น 1 ค่ำนะคะ มีการรินน้ำเข้าค่ะ นี่ค่ะ กรองน้ำเข้าค่ะ เข้ามา 2 วันแล้วนะคะ ผ่านตะแกรงค่ะ เข้ามาตั้งแต่ 15 ค่ำ วันนี้ 1 ค่ำ
เริ่มยัง สรุปนะครับกุ้งวังอา1 เดือน 10 วัน นะครับได้มาประมาณ10 ตัวตัวเท่านิ้วก้อยก็ถือว่าแข็งแรงดีกุ้งเก่าประมาณ7 เดือนไม่มีกุ้งแล้ว